สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมาทำ ชาจากเกสรบัวค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ก็มีเกสรบัวหลวงแห้งค่ะ อันนี้เราสั่งมานะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็มีน้ำร้อนค่ะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมะนาวค่ะ แต่วันนี้เราไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องล้างเกสรบัวให้สะอาดนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือขั้นตอนการชงชาค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะใส่เกสรบัวลงไปในถ้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือเราจะเทน้ำร้อนอุณหภูมิประมาณ 90 องศานะคะ ลงไปค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะแช่เกสรบัวไว้ประมาณ 5-7 นาทีค่ะ จนกว่ากลิ่นหอมแล้วก็สีของชาจะออกมานะคะ
เราทำกันปุ๊บปุ๊บป่ะ7 นาทีเราก็ต้องรอ7 นาทีใช่ไหม
รอ7 นาทีค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตักเกสรดอกบัวออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราลองชิมแบบยังไม่ใส่น้ำหวานนะคะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ฝาดๆค่ะ เปรี้ยวๆขมๆนะคะเล็กน้อย
โอเคค่ะ
รสชาติเหมือน ฟ้าทะลายโจร
โอเคค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราจะเติมน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความหวาน เราสามารถดื่มได้หลายแบบค่ะ เช่นแบบร้อนค่ะ เพื่อความผ่อนคลาย หรือว่าจะเพิ่มน้ำแข็งเพื่อดื่มให้สดชื่นก็ได้ค่ะ หากต้องการ รสชาติที่เปรี้ยวนะคะ สามารถบีบมะนาวลงไปได้ค่ะ
ประโยชน์นะครับ ช่วยหนึ่งช่วยในเรื่องความผ่อนคลายครับลดความเครียดสองช่วยบำรุงหัวใจ และการไหลเวียนโลหิตครับสามและช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและพลังงานนะครับผม
ไหนพลลองชิมสิ
หมดเลยนะหมดเลยนะ
ได้
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากครับ
โอเค
หวานเจี๊ยบ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ